สวัสดีครับพบกับผมเพิงลูกชาวไร่นะครับวันนี้จะพามาดูมันหกเดือนกว่าล้มนะครับ เนื่องจากเจอพายุฝนนะครับ ล้ม มากนะครับแปลงนี้ครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงนะครับ ล้มเยอะนะครับ นี่ครับ เนื่องจากโดนพายุล้มนะครับ นี่ครับ มีหัวอยู่นะครับ ล้ม ไปเยอะนะครับแปลงนี้ครับหกเดือนกว่านะครับ โดนพายุเมื่อคืนนี้นะครับ ลมแรงมากครับ และ น้ำก็ไหลมาพัดหัวมันนะครับ นี่ครับน่าเสียดายนะครับแต่ก็ล้มเยอะนะครับ ไม่ได้จับตั้งนะครับเพราะว่า ดินมันหายหมดครับ เสียดายมากครับ พายุนะครับ ลมแรงครับเมื่อคืนนี้ เสียหายเยอะครับแปลงนี้ ล้มและน้ำก็พัดดินหายหมดนะครับไม่สามารถที่จะตับจับตั้งได้นะครับ กำลังงามเลยครับแต่โดนพายุพัด และน้ำไหลมานะครับ น่าจะไม่มีวิธีแก้แล้วครับน่าจะรอถอนอย่างเดียวนะครับหกเดือนกว่าครับ กำลังงามเลยครับเสียดายแต่ ลมแรงครับเมื่อวานนี้ครับพายุมันแรงครับฝนตกเยอะ ลมมันพัดแรงครับ มันงามมากครับแปลงนี้ครับ ไม่มีวิธีแก้นะครับเพราะว่า น้ำได้พัดเอาดินไปกินหมดแล้วครับดินหายหมดเลยนะครับ หกเดือนกว่านะครับแปลงนี้ ไม่มีโอกาสแก้แล้วนะครับ เนื่องจาก เขาพัดเอาหน้าดินไปกินหมดแล้วครับ เสียดายมากครับกำลังงามครับ มีหัวอยู่นะครับ นี่ครับ หัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ แต่ก็โดนพัดไปกินเยอะเหมือนกันนะครับ ดินหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ยกล่องสูงนะครับ แต่เนื่องจากน้ำมันน้ำมาแรงนะครับ น้ำมาแรงมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ